พรุ่งนี้ก็ทำงานอีกวันหนึ่งนะครับวันที่ สิบเอ็ด เมษายนแล้วก็วันศุกร์ก็คงจะต้องเดินทางกลับบ้านกันก็คือพรุ่งนี้หลายคนก็เดินทางแล้วล่ะจะมาเดินทางกันวันพรุ่งนี้นะครับหลายคนก็อาจจะไม่ทำงานด้วยซ้ำไปอาจจะลานะเพื่อหลีกเลี่ยงการเดินทางในวันศุกร์ที่ สิบสอง นะครับความจริงวันสองวันที่ผ่านมาก็เริ่มมีหลายท่านทยอยเดินทางกลับต่างจังหวัดนะครับวันนี้ท่านรัฐมนตรีช่วยคมนาคมคุณสุรพงษ์ปิยโชติก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวนะครับมั่นใจนะครับว่าการเดินทางครั้งใหญ่ของคนไทยในเทศกาลสงกรานต์ซึ่งคนจะเดินทางเนี่ยนะครับ รวมแล้วเนี่ยนะเป็นล้านคนนะครับวันหนึ่งก็ตกแสนกว่าคนนะครับ ก่อนหน้านี้กระทรวงคมนาคมก็มีการรณรงค์ให้มีการซื้อตั๋วโดยสารล่วงหน้าทำให้ทราบปริมาณความต้องการเดินทางกลับภูมิลำเนาเพื่อจัดหารถมาให้บริการตามความต้องการอย่างเพียงพอนะครับแล้วก็เชิญชวนให้ประชาชนหันมาใช้บริการรถโดยสารสาธารณะไม่ว่าจะเป็นบขส.รถไฟนะครับด้วยการจองตั๋วล่วงหน้านะครับ
แคปเราจริงๆได้ประมาณแสนห้านะครับ เราคาดการณ์ว่าจะมีคนเดินทางประมาณแสนสองนะครับเพราะฉะนั้นเรายังมีแกลบเหลืออีกประมาณ สามหมื่น คนต่อวันนะครับซึ่งไม่เกินกำลังนะครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนมั่นใจนะครับมาที่นี่ไม่ว่าจะ walk in ไม่ว่าจะจองตั๋วล่วงหน้านะครับทุกคนมีรถกลับบ้านทุกคนไม่มีผู้โดยสารตกค้างครับคือวันนี้เรามีการรณรงค์การขายตั๋วล่วงหน้า ทำให้เราทราบ demand ล่วงหน้าในเมื่อเราทราบ demand ล่วงหน้าความต้องการล่วงหน้าเราสามารถจัดหารถมาได้เพียงพอความต้องการอันนี้คือหัวใจของความสำเร็จครับก็ฝากเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับที่ใช้บริการสาธารณะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถบขสไม่ว่าจะเป็น รถไฟนะครับก็ให้จองตั๋วล่วงหน้าวันนี้เราขยายวันจองตั๋วล่วงหน้านะครับเพื่อให้เราทราบ demand ล่วงหน้าความต้องการล่วงหน้าแล้วท่านจะได้รับความสะดวกตามมาครับ
นี่ฮะส่วนมาตรการดูแลการเดินทางของประชาชนนะครับโดยรถยนต์ส่วนบุคคลนั้นกระทรวงคมนาคมก็ประกาศยกเว้นค่าผ่านทางพิเศษค่าเดินทางค่าเดินค่าทางด่วนในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับแล้วก็เปิดพื้นที่ผิวจราจรโดยเฉพาะ ถนนเส้นไหนที่มีการก่อสร้างในช่วงสงกรานต์นี้ก็ให้หยุดการก่อสร้างเพื่อคืนพื้นที่ผิวจราจรให้มากที่สุดนะครับ
รถส่วนตัวนะครับก็จะใช้ของทางการทางพิเศษแล้วก็มีการ ไม่เก็บค่าผ่านทางเปิดพื้นที่ผิวจราจรให้ให้การก่อสร้างคืนพื้นที่ผิวจราจรให้เยอะที่สุดนะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ประจำจุดประจำหน่วยต่างๆหนึ่งร้อยสี่สิบสองหน่วยของกรมทางหลวงครับทุกอย่าง full option หมดครับเพื่อพี่น้องประชาชน อย่างของบขสเนี่ยอย่างที่ตามที่หน้าสื่อมวลชนเนี่ยเราจะมีการตรวจเช็ครอบพิเศษเลยครับ คือเช็ค ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับรถร่วมนะครับใครที่ไม่ผ่านเราก็ reject ออกไปนะครับไปทำให้ผ่านถึงเข้ามาได้นะครับสุขภาพของพนักงานขับนะครับทุกคนก็ร้อยนะครับทั้งโรคประจำตัวทั้งการตรวจแอลกอฮอล์ทุกอย่างครับ ก็วันนี้ได้รับความร่วมมือจากโรงพยาบาลตำรวจก็ขอถือโอกาสนี้ขอบคุณมาณที่นี้ด้วยครับ
นี่ครับก็คือท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับคุณสุรพงษ์ปิยะโชตินะครับมั่นใจครับว่าเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยต่างๆร้อยกว่าหน่วยท่านผู้ชมฮะพร้อมที่จะดูแลพี่น้องประชาชนในการเดินทางกลับภูมิลำเนานะครับไปเฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์อย่างมีความสุขนะครับเดินทางไปและกลับอย่างมีความสุขปลอดภัยนะครับ
อืมอืม อืม